อ่ะขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับ Canon วันนี้กับทริป พิษณุโลกนะคะเราไปกันมาร่วมงานกันมากับ Canon หลายๆทริปด้วยกันสนุกสนานทุกทริปเลยไม่ว่าจะเป็นใต้อีสานทุกที่ ลูกค้า Canon แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านให้การตอบรับเป็นอย่างดีจริงๆอันนี้ดิฉันในฐานะที่เป็นผู้นำทีมโชว์มานะคะขอบคุณจริงๆกับทุกทริปค่ะวันนี้สนุกจริงๆก็เลยต้องมาสไตล์สวยๆนิดนึงเพราะว่า อุ้ยเพิ่งเห็นหน้าเจอกันทุกทริปเลยเนาะวันนี้อาจจะ นิดนึงค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก็1069อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมคือจริงๆแล้วเราไปกันมาทุกทริปเนี่ยบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของ Canon ไม่ว่าจะเป็นกล้องเครื่องถ่ายเอกสารแล้วก็เขาเรียกว่าอวัยวะทุกชิ้น ของ Canon อันนี้เรื่องจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นอวัยวะของเครื่องจักรกลการทำงานทุกอย่างรวมถึงอวัยวะของคนที่ทำงานอยู่ใน Canon แข็งแรงจริงๆค่ะ ทนทานไม่มีสึกหรอจริงๆดิฉัน confirm เพราะว่าพวกเรากินกันเองนะคะ คือมันไม่มีใครแต่จริงๆพูดถึงขอนแก่นค่ะดิฉันแซ่บมากไปขอนแก่นดิฉันก็ไปกินถึงขอนแก่นอุ้ยพี่ปุ๋ยคะ พี่ปุ๋ยคะเดี๋ยวเมานิดนึงนะคะ คือตอนไปขอนแก่นดิฉันก็ไปกินที่ขอนแก่นขอนแก่นก็แซ่บตลอดพอไปถึงอุบลอุบลก็แซ่บไส้อ่งไส้อั่วมากันขนาดไม่ใช่เชียงใหม่นะคะแต่โอ้โหไส้อั่วขอนแก่นก็แซ่บไส้กงมัมเมมอะไรมาให้ดิฉันจกกันเพียบ วันนี้มาพิษณุโลก
เป็นไงครับ
ใครวะ ไม่อยู่ที่ไหนฮะ วันนี้มาพิษณุโลกตอนแรกดิฉันว่ากะว่าวันนี้ต้องไม่ได้อะไรเพราะมาถึงกลางวันปุ๊บประมาณสักช่วงบ่ายสามดิฉันไปไหว้พระ
อืม
นะคะไปกินก๋วยเตี๋ยวและห้อยไข่อะไรตรงนั้น
ห้อยขาครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาโอ้แต่ขอโทษทีค่ะดิฉันขอโทษทีเพราะพอนั่งห้อยขาปุ๊บไข่ก็ห้อยไปด้วยไงคะนิดนึงไปกินก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยมาก
ครับ
ก็ไม่ได้อะไรได้อิ่มแค่ก๋วยเตี๋ยวมาถึงโรงแรม โอ้โหสุดท้ายแล้วขอบพระคุณจริงๆค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
เจออะไรครับ
ยืนแต่งตัวอยู่มองลงไปในสระว่ายน้ำโอ้ ผู้ชายสองคนค่ะ so strong มากซิกแพคใส่กางเกงว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำในสระให้ดิฉันดูเป็นอะไรที่กระชุ่มกระชวยหัวใจ
อ๋อคุณไปแอบอ่านกินเขาเลยสิ
เป็นใครวะ แซ่บจริงๆดิฉัน confirm นะคะดิฉันก็มองอยู่สักพักแต่งหน้าไปด้วยกรีดอายไลเนอร์ไปด้วยสักพักดูดูดูอ้าวอีสองตัวนั้นจูบปากกันอยู่ในสระค่ะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะดิฉันก็ปล่อยเข้าไปที่แท้ก็เป็นน้องสาวเรานี่เองอะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งๆกันไปนะคะอ่ะวันนี้ค่ะโอปออาจจะดู โอเคไหมคะ อย่าลืมขี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะคะโอเคป่ะ โอเคป่ะจริงๆแล้วค่ะดิฉันไม่เหมือนใครหรอกดูไปนานๆพลอยเชอร์มานก็ไม่ใช่ เรยาก็เหมือนได้แค่ชื่อนะคะชื่ออาจจะเหมือนแต่จริงๆที่เหมือนที่สุดคือสันดานลึกๆข้างใน คือจริงๆแล้วเป็นเรยาลึกๆข้างในเนี่ย พี่คะพี่คะเดี๋ยวถ่ายหนูอีกรูปหนึ่งได้ไหมคะ ขออีกรูปหนึ่งคือหนูขอตั้งท่านิดนึงเพราะถ้าไม่ตั้งท่ามันจะไม่สวยนิดนึงนะคะ อะไรนะพี่ปุ๋ย เดี๋ยวนี้พี่ปุ๋ยแซวอะสวยด้านหลัง ธรรมดานะคะอย่างนั้นพี่ปุ๋ยขายยังไงก็ยังมีของให้สวยให้แซ่บนะโอเคดิฉันค่ะเกิดมาจริงๆแล้วบุญวาสนาน้อยถึงจะไม่สวยแต่ก็ไม่เคยขาดนะคะ <laughs> โอ้ศิลปินเยอะค่ะคุณวันนี้ อ่ะคุณคะศิลปินท่านต่อไปพร้อมหรือยังคะพร้อมนะคะช่วงนี้ค่ะวันนี้ศิลปินเราเยอะจริงๆ